ครับ สวัสดีครับเฮียชาไทรถแห่นะครับ ตอนนี้ผมจะ เดินทางไปปอกุ้งเผาครับ นี่ก็เตรียมของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่กำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางนะครับ โอเคมาดูของหลังรถนะครับ มีอุปกรณ์ หลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่ามี อุปกรณ์อะไรบ้างครับ ครับนี่ก็เป็นของที่เตรียมไปนะครับ ก็มีอันนี้อาจารย์เทียนนะครับ มือมิกเรานะครับหน่วยหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ไทรถแห่หน่วยหนึ่งอันนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์เทียน
อันนี้จะเป็น rack ไมค์ของเจนครับ
อ๋อ
ไมค์กับเกียร์
มันสีเขียวนะครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น rack ไมค์กับเกียร์ของออย มันก็จะเป็นกล่องสายครับ
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นกล่องพวก ขาไมค์พวกไมค์จับคอมจับ
อ๋อ
ที่กองอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็น stage box ของ mix
อ๋อ
อันนี้แล้ว mix ก็อยู่ข้างล่าง
ครับโอเคครับ
พื้นที่มันแคบ
แล้ววันนี้เราไปเล่นที่ไหนครับ
เล่นปอกุ้งเผาครับ
โอเคครับวันนี้เราเดินทางกันเลยเนาะ
ใช่ครับผมอันนี้กำลังจะไปกันเลยเนี่ย
ได้เวลา โอเคครับผม
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว
โอเคไป
ครับเดินทางกันเลย
ครับเดินทางครับ
ครับผม
นี้ทีมงานก็ขึ้นรถเรียบร้อยครับวันนี้ผู้จัดการบอลนะครับ
ชวีดันครับ
โอ้นี่คุณออยราเชนครับผม
ใส่แว่นรอด้วย
<laughs> นี่ปีเตอร์โซเชียลนะครับมีช่องอะไรครับฝากช่องครับ
ช่องปีเตอร์ตะกล้องไทรถแห่ Official นะครับ
ครับ ก็มีมือมิกขึ้นรถแล้วนะครับแล้วก็ น้องต้าครับกากไอ้กาดครับ
กาก
นี่ได้นี่ได้ลงนี่เลยนี่ได้นี่ได้ อ้าวเนี่ยตามมึง
โอเคครับออกเดินทางเลยครับ
โดนเฮียชาเล่นแล้ว
เออ ตาบอกจะซับพิชา
ซิงเกอร์เอ้าซิงเกอร์มาตั้งอยู่นี่แล้วเหรอ
หอมไหม ฝรั่ง
ของเยอะไหมพี่เจ็ด
เยอะโคตรเยอะเลยวางเต็มเลย แหมฝรั่งของจริง ก็เลยคิดว่าจะเอาแอปเปิลเขียว
อ้าว ติดตามให้แล้ว FC ลูกสาวหลับเฮ้ย ขนาดลงคลิปแรกได้
ได้กี่วิวแล้ว
FC อีหลายังมาเนาะ50
ครับตอนนี้เราก็มาถึงปอกุ้งเผาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่านักดนตรีกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ด้านหลังของปอกุ้งเผาครับ ก็กำลังขนของครับนักดนตรีก็มาถึงแล้วนะครับ ดนตรีรถนักดนตรีอยู่ด้านหลัง นี่ครับรถนักดนตรีนะครับ มีผู้จัดการบอลขนของด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในครับวันนี้ขออนุญาตขนของก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาด้านในนะครับเดี๋ยวไปดูนักดนตรีกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ นี่ก็ ผู้จัดการกำลัง ประกอบมิกอยู่นะครับ อันนี้ เป็นผู้ช่วยมือซาวด้วยใช่ไหมครับ วันนี้กำลังจะ ต่อมิกเนาะครับเดินสายเนาะ
พี่เจน
นี่จานโก้ครับจานโก้ทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ เช็ดงานกันแน่ครับ
อ๋อเป็นขาสแน
ใช่ครับ
ขามือเปอร์ไม่เห็นเช็ดครับ
ไม่ใช่หน้าที่
อ๋อ <laughs> คนละหน้าที่ ทีนี้จานน็อตมือเบสนะครับ จานน็อตมือเบสนะครับ
ฝากติดตามช่องลูกตี้มือเด็ดด้วยนะครับ
โอเคครับ <laughs> ครับ โอ้นี่ตากล้องนะครับปีเตอร์โซเชียลนะครับนอนเลยครับ สุดยอด
พี่โดนแบนนะ
นี่จานเติ้ลนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง
ที่ขาวางนี้
ตั้งของครับ
ตั้งของกี่เม็ดครับ
อะไรนะครับ
กี่เม็ดครับของ
3 เมตรครับ
3 เม็ด
อันนี้เกิน5 เมตรไม่ได้ครับโดน
อ๋อโดน น้องเนตตาแฉะครับ
ไม่
นี้ไม่ตั้งกีตาร์นะครับ อะไรนะครับ ไม่อะไรครับ
ไม่
อ้าวก็โป๊ะเด้
ไม่ให้ถ่าย
นี่ น้องแซดนะครับนักร้องเรานะครับ เป็นไงครับการเดินทางวันนี้
นอนครับนอนทั้งทาง
นอนอย่างเดียวเลยโอเคครับ
กลางคืนไม่นอนนอนบนรถ
เฮียตีมือกีตาร์นะครับ
ดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ในวันนี้ช่อง อะไรนะครับ
กำลังดูอะไรครับ
ดูคลิปอยู่ครับ
ดูคลิป
คลิปเล่นดนตรีนะครับ
อ๋อนึกว่าคลิปไอ้นั่นเนาะ โอเค
นี่ช่องเฮียชาเปิดใหม่แล้วเนี่ยเอาทำใหม่ครับ
เดี๋ยวไปดู ช่องเดิมครับช่องเดิมลงช่องเดิมครับ
อ๋อช่องเดิม อ๋อช่องเดิมกลับมาแล้วเนี่ย อ๋อช่องกลับมาแล้ว
ยังครับพยายามลงให้ผู้ติดตาม เข้าเยอะๆแล้วก็ยอดไลค์
เป็นกำลังใจให้ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับเฮียตี อันนี้อาจารย์ดี้ของเรานะครับหัวหน้านักดนตรีครับ ทำอะไรครับอาจารย์ดี้
เช็คไฟฮะ
เช็คไฟ ถึงว่าหมดไฟแล้วเนี่ย
ไฟรั่ว จะใช้น้ำมันตาเลยเหรอ
ตา ออยครับ ครับ อาจารย์ดี้ก็กำลังตั้งของอยู่นะครับ
ไฟ เช็คดีๆครับดังนั้นเดี๋ยวเราเป็นหมัน
มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ
ไฟกาวมันรั่ว
อ๋อกาว
ต้องเช็คกาว
ซื้อกาวใหม่ไม่ได้ครับติดใหม่
กาวดมมันอ่ะ
ใช่ <laughs> แล้วนี่ก็บรรยากาศในบ่อกุ้งเผาครับ นี่ก็ กำลังเตรียมของกันอยู่นะครับกำลังจัดพื้นที่ โอเคครับเดี๋ยวมารอดูตอนประกอบเครื่องดนตรีเสร็จนะครับเดี๋ยวตอน check sound เดี๋ยว เรามาดูกันว่าเขาตอนนี้อาจารย์เทียนก็กำลังปรับ mix อยู่ครับกำลังปรับเสียงนะครับ ตอนนี้อาจารย์โก้ก็กำลังเช็คกลองนะครับ ตรงนี้นักดนตรีก็ตั้งเครื่องดนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ของอาจารย์ตีนะครับ กีตาร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นระบบของน้องเนทนะครับกีตาร์น้องเนทนะครับกีตาร์ตัวที่สอง นี่ของอาจารย์น็อตนะครับอาจารย์น็อตมือเบส นะครับ นี่ก็จะเป็นเบสที่อาจารย์น็อตใช้นะครับ อันนี้เบสของอาจารย์น็อตนะครับ นะเจ้าของไม่อยู่ผมว่าจะขโมยไปขายอยู่ครับ อ๋ออยู่ข้างหลังอยู่นี่ นะครับพาไปดูนักร้องครับตอนนี้เจนไม่น่าจะได้มา check sound นะครับ นี่ก็ น้องออยลาเชนนะครับนี่ก็เตรียมตัวจะ check sound ใช่ไหมครับ
ครับผมตอนนี้ก็พี่โอ้วันนี้เรามาเล่นที่ปอกุ้งเผาหลักสี่สะพานใหม่ครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่มากๆมาเล่นที่นี่ประมาณรอบที่6ที่7แล้วมั้งครับหลายรอบมากๆแล้วนะครับ
แต่ ทำไมถึงจำทางเข้ามาได้ครับ
ก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับ เดินมากลัว
เธอมาบ่อยครับ
ครับตอนมาก็ตอนกลับก็สภาพไม่เหมือนเดิมทุกวันเลยนะครับมาเล่นที่นี่บางทีต้อนรับดีมากนะครับดูครับอาหารการกินนะมีน้ำเป๊ปซี่มีข้าวให้เราต้อนรับให้เราครับ
อืม อ๋อ มีข้าวมาแล้วครับข้าว แล้วก็มีน้ำนะครับมีพวกน้ำอะไรครับทางร้านจัดมาวางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับน้องออยจะ check sound ยังครับ
เริ่มไปแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องข้อมูลเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอุปกรณ์ที่ ออยใช้ด้วยนะครับว่า ใช้อะไรบ้าง นี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่น้องออยใช้ครับ
ตัวนี้นะครับ
ใช้ไไมค์อะไรครับเนี่ย
ไมค์ก็จะเป็นของ Shure นะครับ SM8 นะครับ ก็ wireless เกียร์ wireless ก็จะเป็นของ Shure เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
มันจะมีสาย จริงมันเป็นสายของ Shure นะครับ แต่ว่าผมใช้พังไปแล้วนะครับ ใช้มาพอสักพักแล้วเลยได้ซื้อสายใหม่มาอันนี้สายแต่งจากอาจารย์เทียนชัยมือซาวของเรานะครับ
อ๋อ
ไม่รู้ไปได้มาจากไหนนะแต่ว่า
อ๋อ ไม่แต่ง
ผมไปจิก
โอเค
เรียบร้อยนะ
โอเคครับ อันนี้ก็จานดี้ครับกำลังยุ่งอยู่กับระบบอยู่นะครับ ไฟหายดูดยังครับ ไฟหายยังครับหายดูดยัง
เดี๋ยวลองดูวันนี้แหละ
อ๋อ
แก้ปัญหาแล้ว ตอนแรกก็
โอเค
งานล่าสุดเต้นไม่ได้เลย
อ๋ออันนี้
จี เดี๋ยวลองดูวันนี้ว่าจะลองดูว่าเสียบ
ไม่มีไฟแล้ว
ดูไหม
ไม่ดูด
ผมย้ายไปเสียบ แต่มันเป็นที่ตัวนี้ผม
อ๋อ
ไล่หา
โอเคอันนี้ก็แก้ปัญหาเบื้องต้นแล้วนะครับ
กินยังไงครับสกอร์สาม
จันดี้คิดยังไงกับสกอร์3-0ครับ <laughs> จานน็อตก็กำลังเช็ดเฟรม ใช้น้ำยาอะไรครับน่ะ น้ำยาอะไรครับ อันนี้เอาไปอาบน้ำได้ใช่ไหมครับ อ๋อน้ำยาทำความสะอาด ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะถ่ายมาให้ดูครับพรุ่งนี้ จะไปถ่ายอยู่ นวนครนะครับใกล้ๆกันนะครับกับปอกุ้งเผาหลักสี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าไงเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเฮียชาไทรถแห่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ